สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บทเรียนชั้นสร้างสาวกพระคริสต์นะครับ วันนี้เราจะได้มีโอกาสได้มาพูดถึงหัวข้อ พัฒนาลักษณะชีวิตคริสเตียนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะได้มีโอกาสได้มาเข้าสู่บทนำกันก่อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ความสำคัญนะครับของ การสร้าง ลักษณะชีวิตคริสเตียนนะครับ ความสำคัญของการสร้างลักษณะชีวิตคริสเตียน สำคัญอย่างไรบ้าง เป็นความสำคัญ จำเป็นอย่างเร่งด่วนนะครับ ที่จะต้องสอนเรื่องลักษณะชีวิตคริสเตียน คริสเตียนในยุคปัจจุบันเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้ากำลังเทฤทธิเดชของพระองค์ลงมาเหนือคริสตจักรทุกแห่งในโลก ในยุคเช่นนี้เนี่ยมีความจำเป็นเร่งด่วนที่เราจะต้องเน้นการสอนเรื่องลักษณะชีวิตคริสเตียนให้มาก เพื่อเราจะมีความสมดุลระหว่างของประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์กับผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งจะทำให้ชีวิตของเราสามารถรองรับฤทธิเดชของพระเจ้าได้ เพราะเราได้ป้องกันปัญหาที่อาจเกิดจากลักษณะชีวิตที่ไม่สอดคล้องกับหลักการทำงานของพระวจนะ นะครับ สิ่งต่อมาก็คือ พระคัมภีร์สอนให้เรา พัฒนาลักษณะชีวิตในด้านการใช้ของประทานและผลของพระวิญญาณอย่างสมดุลหลายครั้ง คริสเตียนได้ปฏิเสธสิ่งใดสิ่งหนึ่งและเน้นบางสิ่งมากกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเนี่ยไม่สมดุล บางคนเน้นการพัฒนาผลพระวิญญาณบริสุทธิ์และดูหมิ่นพี่น้องที่ทำไม่เหมือนตน โดยลืมไปว่าตนเองก็ละเลยการแสวงหาของประทาน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่พระเจ้าทรงต้องการเน้นเช่นกันนะครับ ในทางตรงกันข้ามเนี่ยบางคนเน้นของประทานอย่างมาก แต่ไม่สนใจว่าชีวิตคริสเตียนของตนจะแสดงผลของพระวิญญาณหรือไม่ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยของประทานก็ไร้ความหมายครับ ใน1เปโตรบทที่4ข้อที่10บอกว่าตามซึ่งทุกคนได้รับของประทานที่ทรงประทานให้แล้ว ก็ให้ใช้ของประทานนั้นเพื่อประโยชน์แก่กันและกัน เป็นผู้รับมอบฉันทะที่ดีที่แจกแจงและสำแดงพระคุณนานาประการของพระเจ้า ใน1โครินธ์บทที่13ข้อที่3นะครับ ก็ได้ พูดว่าแม้ข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆได้เป็นภาษามนุษย์ก็ดีเป็นภาษาทูตสวรรค์ก็ดีแต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้าเป็นเหมือนฆ้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียงแม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้และเข้าใจความล้ำลึกทั้งปวงและมีความรู้ทั้งสิ้น และมีความเชื่อมากยิ่งที่สุดพอจะยกภูเขาไปได้แต่ไม่มีความรักข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรเลย แม้ข้าพเจ้าจะสละของสารพัดหรือยอมให้เอาตัวข้าพเจ้าไปเผาไฟเสียแต่ไม่มีความรัก จะหาเป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้าไม่ ในความเป็นจริงเราควรเน้นทั้งผลแล้วก็ของประทาน เพราะว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่เลือกแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง 1 โครินธ์บทที่ 14 ก็บอกเอาไว้ว่าจงมุ่งหาความรักและขวนขวายของประทานฝ่ายพระวิญญาณด้วยความจริงใจเฉพาะอย่างยิ่งการเผยพระวจนะ ความรักนั่นก็คือผลของพระวิญญาณนะครับ พระเยซูทรงเป็นแบบอย่างการรับใช้และทรงสอนเรื่องลักษณะชีวิตคริสเตียนอย่างสมดุล ในพระราชกิจของพระเยซูเราพบว่าพระองค์แสดงฤทธิเดชอำนาจมากมายพระกิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปอย่างกว้างขวางครับ ซึ่งในมัทธิวบทที่4เนี่ยได้ แสดงภาพให้เห็นว่าพระเยซูเนี่ยได้เดินทางไปทั่วแคว้นกาลิลีทรงสั่งสอน ในธรรมศาลาของเขาทรงประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านะครับแล้วก็ทรงรักษาโรคภัยไข้เจ็บของชาวเมืองให้หายกิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปทั่วประเทศซีเรียเขาจึงพาคนป่วยที่เป็นโรคต่างๆเนี่ยนะครับคนที่ทนทุกขเวทนาคนผีเข้าคนเป็นลมบ้าหมูและคนเป็นอัมพาตมาหาพระองค์ พระองค์ก็ทรงรักษาเขาให้หายนะครับแล้วก็มีคนในหมู่ใหญ่มาจากแคว้นกาลิลีแคว้นทศบุรีและกรุงเยรูซาเล็มและแคว้นยูเดีย และแม่น้ำจอร์แดนฟากตะวันออกติดตามพระองค์ไป เราจะเห็นว่ามีคนมากมายที่ตื่นเต้นกับการอัศจรรย์ของพระองค์นะครับ แล้วก็การที่พระองค์เนี่ยทรงทำพระราชกิจในทุกๆแห่งเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า แทนที่ พระองค์เนี่ยจะสอนแค่เรื่องการอัศจรรย์หรือว่าเรื่องอื่นๆในทำนองนั้นพระองค์กลับสอนเรื่องชีวิตที่ถูกต้อง เช่น ในบันทึก ในมัทธิวบทที่5เนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของการเทศนาบนภูเขาเนี่ยพระองค์ไม่ได้สอนว่าเราควรจะเริ่มต้นอย่างไร แต่พระเยซูทรงสอนให้เรารู้ว่าเราควรจะเป็นอย่างไร พระองค์ไม่ได้เริ่มสอนธรรมบัญญัติให้เรากระทำตามแต่ทรงสอนเรื่องท่าทีภายในเพื่อให้เราเป็นคนที่มีจิตใจภายในที่ถูกต้องเพราะเมื่อท่าทีภายในถูกต้องการจะสะท้อนออกมาเป็นการกระทำที่ถูกต้อง ก็เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ คือเราจะทำในสิ่งที่เราเป็นครับ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมภายนอกไม่ใช่การสร้างลักษณะชีวิตคริสเตียนที่แท้จริง หลายครั้งเนี่ยนะครับคริสเตียนยังตกอยู่ภายใต้สภาพเดิมก็คือพยายามทำสิ่งที่เรารู้ว่าควรจะทำแต่ทำไม่ได้ เช่น เรารู้ว่าเราควรจะอธิษฐานเรารู้ว่าควรจะอ่านพระคัมภีร์เราควรจะเป็นพยานแต่เราก็ทำไม่ได้ครับ การที่เราทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ก็เพราะเรายังไม่ได้เป็นอย่างที่เราควรจะเป็น เราจึงทำสิ่งที่ควรจะทำไม่ได้ การแก้ไข ปัญหาชีวิตคริสเตียนที่ถูกต้องจึงไม่ได้เป็นการพยายามบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่เราควรกระทำนะครับแต่ควรเน้นที่การแก้ไขท่าทีภายในก่อน หากท่าทีของเราถูกต้องเราจะกระทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้อย่างแน่นอนครับ อาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ในพระธรรมโรมนะครับบทที่7ข้อที่19ว่า ด้วยว่าการดีนั้นซึ่งข้าพเจ้าปรารถนากระทำข้าพเจ้าไม่ได้กระทำแต่การชั่วซึ่งข้าพเจ้ามิปรารถนาทำข้าพเจ้ายังทำอยู่ครับ ท่านได้อธิบายต่อไปว่าที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเป็นผลที่เกิดจากการที่ชีวิตตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของความบาปที่ยังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงการที่จะทำในสิ่งที่ควรทำได้นั้นต้องเกิดจากการเปลี่ยนแปลงภายในก็คือการเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ เราจำเป็นจะต้องสร้างท่าทีภายใน เพื่อจะมีพฤติกรรมภายนอกที่ถูกต้องครับ เรารู้อยู่แล้วว่าท่าทีภายในจะส่งผลให้เราแสดงออกเป็นการกระทำภายนอก การแสดงชีวิตคริสเตียนที่ถูกต้องจึงต้องเน้นการสร้างท่าทีต่างๆที่ถูกต้องตั้งแต่ภายในนะครับแล้วชีวิตภายนอกเนี่ยมันก็จะถูกต้องเองครับ ตัวอย่างนะครับ เวลาที่ พี่น้องเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าข้างในของเราเนี่ยกลัวผิวดำใช่ไหมเราก็จะไม่ยอมตากแดด นะความคิดข้างในเราอาจจะคิดว่ามาสายนี่ไม่เป็นไร ผลก็คือเราก็เลยผิดนัดเป็นประจำหรือว่าเข้าห้องเรียนสายไปทำงานสายเป็นประจำ นะ ถ้าเราท่าทีภายในของเราเนี่ยไม่สนใจพระวจนะของพระเจ้านะครับ เราอาจจะหลับในตอนฟังเทศน์ครับหรือว่าหนีเรียนพปช.นะไม่1ต่อ1นะกับพี่เลี้ยงนะครับไม่เข้ากลุ่มสามัคคีธรรมอะไรต่างๆเพราะว่าเราไม่ได้สนใจนะครับเรียนพระคัมภีร์มันไม่ค่อยน่าสนใจความคิดข้างในของเราถ้ามันเป็นแบบนี้มันก็จะซ้อนออกมา หรือว่าถ้าท่าทีภายในของเราเนี่ยนะครับคิดว่าเงินเนี่ยสำคัญกว่าพระเจ้า ในวันอาทิตย์เราก็อยากจะทำงานหรือว่า ในช่วง เขาเรียกว่าการทำงาน หรือว่ามีค่ายมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เลือกที่จะทำงานมากกว่าเพราะว่าบางทีเนี่ยเงินมันสำคัญนะครับ ไม่มีเงินไม่ได้ ก็เลยเกิดการลักเงินหวงเงิน ไม่อยากถวายสิบลดนี่ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาภายนอกนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ถ้าข้างในเป็นอย่างไรมันก็จะสะท้อนออกมานะครับให้เราได้เห็นภาพภายนอกนะครับว่า มันมีผลของความคิดจิตใจข้างในเป็นอย่างไร การสร้างลักษณะชีวิตเนี่ยนะครับก็คือการสร้างท่าทีภายใน หากเราสามารถสร้างท่าทีภายในที่สำคัญได้เนี่ยนะครับก็จะส่งผลให้เกิดลักษณะชีวิตที่แสดงออกภายนอกอันเป็นที่พระเจ้าพอพระทัยมีท่าทีภายในอยู่5ประการนะครับที่เราเนี่ยนะครับจะต้องเข้าใจแล้วก็พยายามสร้างขึ้นในชีวิตของเรานะครับก็คือท่าทีถ่อมใจนะท่าทีที่วางใจ นะวางใจในพระเจ้านะท่าทีในการให้อภัยนะให้อภัยคนอื่นแล้วก็ให้อภัยตัวเองด้วยนะครับท่าทีที่ปรารถนาชีวิตที่บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ท่าทีที่รักษาจิตสำนึกชอบท่าทีเหล่านี้เนี่ยนะครับเราจะต้องที่ ถูกสร้างภายในนะครับ ก็คือ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันควรจะเกิดขึ้นในชีวิตของคริสเตียน นะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของความชอบธรรม ความชื่นชมยินดี และก็พวกสันติสุขแบบนี้นะครับมันเป็น สิ่งที่มันจะสะท้อนออกมาเมื่อท่าทีภายในของเราเนี่ยได้ถูกสร้างนะครับอย่างถูกต้องตามหลักการของพระคัมภีร์ พระคัมภีร์เนี่ยนะครับได้เปรียบภาพชีวิตของคนเราเนี่ยเหมือนต้นไม้ครับ พระคัมภีร์หลายตอนนะครับเปรียบชีวิตของเราเนี่ยนะครับไว้เหมือนต้นไม้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือพระคัมภีร์เนี่ยนะครับบอกไว้ว่าชีวิตของคนชอบธรรมเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ นะครับเกิดผลตามฤดูกาลครับใบไม่เหี่ยวแห้งการกระทำที่เขาทำเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดความเจริญขึ้นนะครับ ชีวิต ของคนในซิโยนนะครับหรือว่าในคริสตจักรเนี่ย เหมือนต้นก่อหลวงที่พระเจ้าทรงปลูก นะครับ พระคัมภีร์บอกเอาไว้นะครับ เพื่อจัดให้บรรดาผู้ที่ไว้ทุกข์ในซิโยนเพื่อประทานมาลัยแทนขี้เถ้าให้เขาน้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์ผ้าห่มแห่งการสรรเสริญแทนจิตใจที่ท้อถอยเพื่อคนจะเรียกเขาว่าต้นก่อหลวงแห่งความชอบธรรมที่ซึ่งพระเจ้าทรงปลูกไว้เพื่อพระองค์จะทรงสำแดงพระสิริของพระองค์ครับ พระคัมภีร์ได้พูดไว้อย่างไรอีกครับบอกว่าคนชอบธรรมเป็นเหมือนต้นมะกอกเขียวสดในพระนิเวศของพระเจ้าครับนะ สดุดีบทที่52ได้บอกว่าฝ่ายข้าพเจ้า นะครับเป็นเหมือนต้นมะกอกเขียวสดในพระนิเวศของพระเจ้าข้าพเจ้าวางใจในความรักมั่นคงของพระเจ้า เป็นนิจการนะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือชีวิตของคนชอบธรรมจะมั่นคงเหมือนดั่งต้นไม้นะครับสุภาษิตบทที่12ข้อที่3บอกว่าคนจะตั้งอยู่ด้วยความโหดร้ายไม่ได้แต่รากของคนชอบธรรม จะไม่รู้จักเคลื่อนย้ายก็คือต้นไม้ที่หยั่งรากลึกลงไปเนี่ยนะครับนะก็จะมั่นคงนะครับสุภาษิตบทที่12ข้อที่12บอกว่าหอคอยแข็งแรงของคนชั่วปรักหักพังทั้งสิ้นแต่รากของคนชอบธรรมตั้งมั่นคงอยู่ครับ และพระคัมภีร์ก็บอกว่าคนชอบธรรมเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองนะครับเหมือนดังต้นไม้นะครับ สดุดีบทที่92ข้อที่12บอกว่าคนชอบธรรมก็งอกขึ้นอย่างต้นอินทผลัมเจริญขึ้นอย่างต้นสนสีดาในเลบานอน นะครับและสุภาษิตบทที่11ข้อที่28ถึง30บอกว่าบุคคลผู้วางใจในความมั่งคั่งจะล้มละลายแต่คนชอบธรรมจะรุ่งเรืองอย่างใบไม้เขียวบุคคลผู้ทำให้ครัวเรือนของเขาลำบากจะรับลมเป็นมรดกและคนโง่จะเป็นคนใช้ของคนฉลาดผลของคนชอบธรรมเป็นต้นไม้แห่งชีวิต การฝ่าฝืนกฎหมายย่อมทำลายชีวิตนะครับ ต้นไม้เนี่ยนะครับมันก็จะโตขึ้นใช่ไหมครับยิ่งอายุมากก็จะยิ่งเติบโตเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับ พระคัมภีร์ได้พูดถึงอะไรอีกครับ นะพระคัมภีร์ก็ได้พูดถึงว่าพระเยซูเนี่ยนะครับ เปรียบผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จเป็นเหมือนต้นไม้นะครับ ซึ่งในมัทธิวบทที่7ข้อที่15ถึง20บอกว่าท่านทั้งหลายเนี่ยจงระวังผู้เผยพระวจนะเท็จที่มาหาท่าน นุ่งห่มดุจแกะแต่ภายในของเขาเนี่ยร้ายดุจหมาป่าท่านจะรู้จักเขาได้ด้วยผลของเขาผลองุ่น นั้นเก็บได้จากต้นไม้มีหนามหรือว่าผลมะเดื่อนั้นเก็บได้จากพืชหนามต้นไม้ดีย่อมให้แต่ผลดีต้นไม้เลวก็ย่อมให้ผลเลวต้นไม้ดีจะเกิดผลเลวไม่ได้หรือต้นไม้เลวจะเกิดผลดีไม่ได้ต้นไม้ซึ่งไม่เกิดผลดี ย่อมต้องถูกฟันและทิ้งเสียในไฟเหตุฉะนั้นท่านจะรู้จักเขาได้เพราะผลของเขาครับ และ ราก ลำต้นและผลของต้นไม้ก็เปรียบเหมือนลักษณะท่าทีในใจนะครับลักษณะชีวิตนะหรือว่าที่เราเรียกว่านิสัยเนี่ยนะครับแล้วก็ผลของพระวิญญาณที่แสดงออกภายนอกซึ่งสอนให้เรารู้ว่าชีวิตคริสเตียนก็เป็นเหมือนกับต้นไม้ก็คือจะมั่นคงอยู่และออกผลได้ไม่ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปอย่างไรต้นไม้จะทนทานลมพายุสายฝนหรือกระแสน้ำที่ท่วมท้นได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของราก ชีวิตคริสเตียนของเรานะครับจะสามารถแสดงผลพระวิญญาณออกมาภายนอกได้ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรท่าทีภายในของเราได้รับการแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ นะถ้าท่าทีของเราถูกต้องไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ไหนนะครับนะผลของพระวิญญาณก็จะเขาเรียกว่าถูกสำแดงออกมาในชีวิตของเรานะครับ เรามาดูในเยเรมีย์บทที่17ด้วยกันพระคัมภีร์บอกว่าคนที่วางใจในพระเจ้าย่อมได้รับพระพรคือผู้ที่วางใจ คือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระเจ้าเขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำซึ่งหยั่งรากของมันออกไปข้างลำน้ำเมื่อแดดส่องมาถึงก็ไม่กลัวเพราะใบมันคงเขียว อยู่เสมอนะครับแล้วก็ไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้งเพราะมันไม่หยุดที่จะออกผล การเปรียบเทียบเช่นนี้เนี่ยนะมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับทำให้เราเนี่ยได้เห็น ถึงกระบวนการพัฒนาชีวิตคริสเตียนเหมือนดั่งภาพนี้นะครับที่เห็นภาพได้อย่างง่ายๆเลยนะครับนะผลเนี่ยนะครับก็เปรียบเหมือนการกระทำภายนอกใช่ไหมครับ ลำต้นนะครับเปรียบได้กับลักษณะชีวิตรากเปรียบได้กับท่าทีในใจ นะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ย มันเริ่มมาจากรากใช่ไหมครับ ดูดอาหารไปยังลำต้น นะครับ หล่อเลี้ยงลำต้นแล้วก็ใบเนี่ยนะครับก็ใช้ในการสังเคราะห์แสง นะครับแล้วเมื่อมันมีพลังงานเพียงพอมันก็จะเกิดดอกออกผล แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมองแต่ผลภายนอกครับ แต่ว่ารากเนี่ยท่าทีในใจเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราอาจจะยังมองไม่เห็น แต่สุดท้ายอ่ะยังไงมันก็จะออกผลนะครับก็คือจะส่งผลในสักวันหนึ่งนะครับฉะนั้น เราจะเน้นแค่ผลไม่ได้ครับเพราะว่าผลดีหรือไม่ดีก็อยู่กับลำต้นว่าเป็นอย่างไรและลำต้นจะดีหรือไม่ดีนะครับจะแข็งแรงมั่นคงหรือว่าผุพังหรือเปล่าเนี่ยนะครับนะ มันก็ ต้องเกี่ยวกับเรื่องของรากใช่ไหมครับก็คือท่าทีในใจ นะครับ ก็คือว่าถ้า ลักษณะนิสัยดีนะครับ ความคิดดี มันก็จะเกิดผลทุกอย่างออกมาดีกันหมดมีความจริงนะครับที่เราควรจะเข้าใจอยู่2ประการนะครับ ก็คือลักษณะนิสัยที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทันทีนะเกี่ยวกับท่าทีภายในแล้วก็ลักษณะที่เกิดจากความเคยชินที่ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในทันทีเนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นอย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ กอไก่เนี่ยนะครับ ก็คือท่าทีที่เป็นความบาปที่ต้องเปลี่ยนแปลงในทันที ได้แก่การกบฏ ความหยิ่งการไม่เชื่อฟังความคิดแง่ลบ นะครับเนื่องจากท่าทีเหล่านี้เป็นสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นความบาปคริสเตียนจึงจะต้องตระหนักแล้วก็เห็นความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อเปลี่ยนแปลงท่าทีลักษณะนิสัยเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกบฏนะความหยิ่งการไม่เชื่อฟังการคิดแง่ลบสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับต้องรีบเปลี่ยนแปลงแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของท่าทีที่ถูกหล่อหลอมมาจากวัฒนธรรมประเพณีที่ไม่สามารถบอกได้อย่างชัดเจนว่าเป็นความบาปแต่ว่ามีผลกระทบต่อลักษณะการดำเนินชีวิตคริสเตียนได้แก่การพูดเสียงดังนะ การพูดเสียงดังบางทีก็อาจจะไม่เหมาะสมในบางที่ในบางเวลา นะครับการนอนดึกตื่นสาย นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็น เขาเรียกว่า ภาพเทาๆเนาะเพราะว่าบางคนก็ต้องทำงานตอนดึกใช่ไหมครับอย่างคนที่ บันทึกเสียงตัดต่อภาพหรืองานที่ต้องใช้สมาธิส่วนใหญ่เขาก็จะทำงานกลางดึกกันนะเท่าที่ผมรู้จักนะครับ บางคนเนี่ยนอนกลางวันเลยนะกลางวันนอนอย่างเดียวเพราะว่า คือกลางวันนี้ก็จะแบบมีเสียงรบกวนเยอะไม่สามารถบันทึกเสียงได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าบางทีพี่น้องก็ไปหาบางคนใช่ไหมแล้วก็บอกอุ้ยคนนี้เนี่ยไปหาที่ไหนนอนทั้งวันเลย นะไปตอนกลางวันเนี่ยเป็นคนไม่ดีเป็นคนขี้เกียจอะไรประมาณแบบนี้เราก็อาจจะมองแบบนั้นใช่ไหมครับแต่ว่า ด้วยหน้าที่การงานความรับผิดชอบของเขาเนี่ย เขาต้องทำงานตอนดึกๆฉะนั้นถ้าเขาทำงานตอนดึกๆแล้วกลางวันเขาไม่นอนเนี่ยบางทีเขาอาจจะอยู่ไม่ได้นึกออกไหมครับร่างกายอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมานอนกลางวันแทนก็คือเหมือนกับคนเข้ากะกลางคืนนะครับเวลาทำงานช่วงกลางคืนแล้วก็กลางวันพักผ่อนแต่เราเนี่ย ก็ไปเจอคนนี้ทีไรก็เจอแต่ช่วงเวลาที่เขานอนเราก็อาจจะมองเขาเอ๊ะเป็นคนไม่ดีเนาะเป็นคนขี้เกียจนะความเป็นจริงอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับอย่างเช่นคนที่เสียงดังอย่างเงี้ยผมรู้จักหลายคนก็ หูไม่ค่อยดีนะครับโดยเฉพาะผู้สูงวัยก็บางทีก็อาจจะใช้คำว่าหูตึงก็ได้นะครับอาจจะต้องพูดเขาอาจจะพูดเสียงดังนะครับ ก็คือเมื่อเขาไม่ค่อยได้ยินอ่ะใช่ไหมเขาก็อาจจะต้องพูดเสียงดังแล้วบางวัฒนธรรมเนี่ยเราก็อาจจะแบบไม่ชอบการเสียงดังอย่างเงี้ย มันบางทีเราก็แยกไม่ออกนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ควรอะไรคือสิ่งที่เหมาะสมกับบางพื้นที่นะกับบางสถานที่นะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ อะไรที่ เราสามารถปรับได้เราก็ควรจะปรับนะครับ นะ หรือว่าเกี่ยวกับการรับประทานอาหารเสียงดังอย่างเงี้ยพี่น้องโอ้โห บางทีท่านอาจจะอยู่ในรั้วในวังใช่ไหมครับรับประทานอาหารแบบเงียบๆเสียงช้อนเนี่ยกระทบกับจานหรือว่าช้อนกระทบกับส้อมก็ยังได้ยินนะแต่ว่าอย่างเช่นบางประเทศใช่ไหมครับอย่างทางแถบ เอเชียในโซนตะวันออกนะอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น คนจีนอย่างเงี้ยนะพี่น้องเคยเห็นเขารับประทานไหมครับมันต้องเสียงดังมันจะได้แสดงถึงการความอร่อยนะครับนะอย่างเราเคยดูไม่รู้เนาะหนังจีนหนังญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าหนังเกาหลีเนี่ยเวลาเขาซดน้ำก็ต้องซดกันแบบเสียงออกเสียง อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าบางทีเราวัฒนธรรมบ้านเราใช่ไหมครับเราก็กินไม่ให้มีเสียงอย่างเงี้ยฉะนั้นบางทีพอคนที่เขาถูกหล่อหลอมกันมาจาก วัฒนธรรมอื่นหรือว่าประเพณีอื่นหรือว่า ค่านิยมแบบอื่นๆเนี่ยมาอยู่เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ นะครับ ยิ่งถ้าพี่น้องอยู่ในวัฒนธรรมเดียวแบบสมมุติไปอยู่บ้านแบบสังคมคนไทยอย่างเดียวอย่างเงี้ยท่านก็จะไม่เข้าใจสังคมคนจีนใช่ไหมครับแต่ว่าคือผมก็เป็นคนที่อยู่มาในหลายวัฒนธรรมนะครับแล้วก็อยู่ใน เขาเรียกว่ามีชนชาติที่ เราคลุกคลีเนี่ยอยู่ในชนชาติที่หลากหลายนะเราก็จะเจอกับวัฒนธรรมต่างๆฉะนั้นบางทีเราก็ต้องปรับตัวนะครับ ว่า เมื่อเราอยู่กับคนแบบนี้เอ๊ะอะไรที่เราปรับได้เราก็ปรับแต่ว่าบางอย่างถ้ามันเคยชินอย่างเงี้ย เราก็ไม่ควรจะไปบังคับคนอื่นนะครับอย่างเช่นคนที่เขาหูตึงเนี่ยแล้วบ้านเราเนี่ยพูดเบาๆอย่างเดียวเลย นะแล้วเราก็ บอกคนหูตึงพูดเบาๆสิอย่าส่งเสียงดังโอ้พี่น้อง มันก็แบบนี้ก็ไม่ได้นะฮะฉะนั้นเราก็ต้องแยกให้ออกนะครับว่า อะไรที่มันเป็นความบาปที่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ถูกหล่อหลอมมาจาก วัฒนธรรมประเพณีหรือสิ่งที่เขาอยู่กันมานานนี่นะครับ ฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ต้องใช้ วิจารณญาณอย่างมากเลยครับในการที่เราจะมาพิจารณาร่วมกันนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไหนก็แล้วแต่นะครับเปลี่ยนแปลงในทันทีหรือว่าการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยๆเปลี่ยนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตที่ได้รับผลกระทบนะครับนะ อย่างเช่น คนที่ ไปสายเป็นประจำคือบ้านเราเนี่ย อาจจะไม่ ได้มาฟิกเรื่องเวลานึกออกไหมครับ ถ้าบอกเช้าคือสายบอกสายคือบ่ายบอกบ่ายคือเย็นอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราไปทำงานเนี่ยในสังคมโรงงานหรือในบริษัทเนี่ยเราทำแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเราทำเราอาจจะต้องโดนไล่ออกฉะนั้นเราอาจจะต้องค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงถ้าเราไปอยู่ในวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ยอย่างเช่น นะครับ การที่เรามาเชื่อพระเจ้า ในแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยวัฒนธรรมในแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยนะครับหรือว่าหลักการของพระคัมภีร์เนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกับที่เราเคยถูกหล่อหลอมมา ในสมัยที่เราถูกหล่อหลอมมาใช่ไหมครับเราอาจจะพูดเล่นพูดจริงโกหกบ้าง อะไรอย่างนี้บ้าง อาจจะแบบ คำพูดของเราอาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บอกว่าชอบอาจจะไม่ชอบ หิวอาจจะไม่หิวคือวัฒนธรรมเดิมของเราใช่ไหมครับแต่พอเรามาเชื่อพระเจ้าอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงอย่างเร่งด่วนเลยนะครับเพราะว่า คนที่เชื่อพระเจ้าเนี่ยนะครับ เขาก็ คาดหวังใช่ไหมครับที่เขาจะให้คนที่เชื่อพระเจ้าด้วยกันเนี่ยนะครับพูดความจริงมากกว่านะก็มาสังคมใหม่นะครับเวลาที่พี่น้องเข้ามาในวิถีใหม่เนี่ยนะครับ ฉะนั้น เราจึงควรเปลี่ยนแปลงลักษณะชีวิตของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อเรื่อยๆในบทต่อๆไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะชีวิตคริสเตียนนะครับแต่ว่า สำหรับคนที่ยังอยู่ในลักษณะนิสัยแบบ เดิมเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขายังไม่ตระหนักว่าเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นความบาป นะครับเขาเลยไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่าเปลี่ยนแปลงช้าๆแต่ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ หรือว่าผลกระทบต่างๆเนี่ยนะครับก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับว่าเราเนี่ยนะครับ รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเราก็ควรที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับจึงอยากหนุนใจพี่น้องนะครับนะ เหมือนกับต้นไม้เนี่ยนะครับนะที่เวลาที่มันออกผลใช่ไหมผลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะบอกเกี่ยวกับลักษณะของต้นไม้ ต้นไม้ที่ไม่ดีจะให้ผลดีก็ไม่ได้ ถ้าคริสเตียนเนี่ยไม่มีลักษณะชีวิตท่าทีภายในใจที่ถูกต้อง ก็ไม่สามารถที่จะแสดงผลพระวิญญาณในชีวิตได้ ดังนั้นถ้าคนขาดผลพระวิญญาณก็แสดงว่าเขามีท่าทีในใจเนี่ย ที่ผิดบางประการอยู่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะศึกษาต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบทนำนะครับที่อยากจะได้ เล่าสู่กันฟังให้กับพี่น้องนะครับ เป็นการเกริ่นนำเกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญความจำเป็นที่เราจะต้องมีการพัฒนาลักษณะชีวิตคริสเตียนนะครับ ก็ พี่น้องก็ ค่อยๆศึกษากันไปนะครับนะสำหรับชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นสร้างสาวกของพระเยซูคริสต์นะครับ ก็จะไม่เหมือนกับชั้นอื่นๆนะครับ เราอาจจะมีการ เขาเรียกว่าพูดคุยแล้วก็ยกตัวอย่างกันบ้างนะครับ ซึ่งเพื่อจะให้พี่น้องได้เห็นภาพนะครับ ในสำหรับชั้นอื่นๆนี้ก็จะเป็นการที่จะพยายาม เขาเรียกว่า พูดในตามเขาเรียกว่าตามบทเรียนโดยที่จะยกตัวอย่างให้น้อย นะครับ เพื่อ เวลาที่คนอื่นที่เขาเรียกว่าที่มาเชื่อพระเจ้าใหม่ๆเนี่ยนะครับ เขาได้ฟังหรือว่าได้เรียนรู้เนี่ยนะเขาจะได้ไม่มายึดกับประสบการณ์นะครับ แต่ว่าสำหรับพี่น้องนะที่ได้มีโอกาสได้ฟังแล้วก็เรียนในชั้นนี้เนี่ยนะครับ ก็คือคนที่อยากจะเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์คนที่อยากจะช่วยกันดูแลฝูงแกะของพระเจ้าในอนาคตนะครับ ผมก็อาจจะ มียกตัวอย่าง หรือว่าเขาเรียกว่า ประสบการณ์อะไรพวกนี้เอามาเล่าสู่กันฟังกับพี่น้องบ้างนะครับ ในเฉพาะชั้นเรียนนี้นะ แต่ว่าอย่าง ชั้นเรียนปปช.หรือว่า ใน บทเรียนเพื่อการอภิบาลเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ยกเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้มาคุยกันสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับชั้นนี้เนี่ยนะครับ ก็ถ้าพี่น้องมี ปัญหาหรือว่าอะไรที่ไม่เข้าใจนะครับ พี่น้องก็สามารถที่จะ ทักมาแล้วก็ บอกกันได้หรือว่าจะถามกันได้นะครับ เพราะว่า ไม่อยากให้พี่น้องเนี่ยฟังอย่างเดียวนะ เพราะว่ามันเป็นชั้นเรียนที่เราควรจะเข้าใจด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ฟังผ่านๆเท่านั้นนะ แล้วพบกันในบทต่อไปนะครับ สวัสดีครับ